พูดอะไรวะ
เนี่ย ให้ดูหมอกพาดูหมอกนะ
หลังจากที่พาโบมานะฮะ3 หรือ 4 ครั้งไม่รู้นะฮะโบหมอกนี่ฉายาใหม่เป็นโบหมอก
หมอกนี่อันนี้หมอก
คือแม่ง ไม่ได้ดูหมอกเลย มีรอบนี้แหละไอสัตว์มาตอนเย็นได้ดูหมอกเฉย
เออ
ปกติมาเช้ามืดไม่เคยได้ดู โอ้โห ครบรถครบรถ
อืม
ทั้งหมอกทั้งฝนเลยครับผม
อากาศดีเหมือนไอ้นี่เลยดูหมอกดีสวยมากเลย โอ้ ดูบรรยากาศจี้
ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีผมยังบอกว่าง่ายกว่าเขาอีก ถ้านั่งอย่างเงี้ยชิลสบาย <laughs> ใช้อย่างเงี้ยสบาย
อืม
เนี่ยเสียงรถโฟร์วิวยุงล่าง
อืม
เนี่ยเสียงเบรกไม่อยู่
เดี๋ยว นี่ดูพี่โบ มาแล้ว
มือเดียวมือเดียวมือเดียวเอ้ย
หมูกระทะร่นอีกแล้ว
จริง <laughs> หมูกระทะหล่น
อะไรของหมูมึงวะ
หมูกระทะกูร่นอีกแล้ว
มัดขนาดนี้ยังล่นอีกกับหมูมึงเนี่ย
เอ้ยหมูยังไม่ตายเลย
ไป เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างกันต่อเนาะ ไป bye bye บนเขา
มุมแม่งยังโหดอ่ะ
แสบมือ
<laughs> นี่ทาง โหดมาก ดูพี่โบ พี่โบใจเย็นพี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไหลไหลไหล
เอนจินยังเอาไม่อยู่ ไม่เล็กมากนะ
เออครับ
บอกไม่เล็กมาก
มันอาจจะกระจายออกมาก
เรียบ บ้าน เรียบไปหมดแล้ว
วิดีโอนะ จะกลับแล้ว แมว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 สวยไหม แมว อะไรอ่ะ
เอาล้อหน้าลงร่อง เสร็จแล้วเอาล้อหลังแตะ ขอบแล้วก็ขับไปเลยอ่ะได้ไหม เอาล้อหน้าลงมาก่อนเอาล้อหน้าลงมา เอาแล้วก็หักซ้ายเลยหักซ้ายเลย
แม่งพลาดเลยตอนไหล
<laughs> สวยอะผาเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบน ข้างบนลงมา
ไปเจ้าอย่าง นี่น้ำตกของเรา นี่หน้าผาของเรา แล้วนี่ก็มีรูของเรา อยู่ข้างล่าง ทำอะไรคะ
เออ
อยู่ในถ้ำ
สวัสดีลุงมาของป่าใช่ไหม
อยู่ในถ้ำ
ยินดีต้อนโอ้ยคอแห้งหมดแล้ว
ไม่พูด
เกียร์อยู่ใช่ไหม
อืม
นั่ง
ทุกคนรอลุ้นอยู่อ่ะ
ต่อมา ขึ้นรถไม่ได้ขับรถไปแน่นแน่นเลย แต่ว่า ดึงล้อหน้ามา จะใส่เกียร์ว่าง เฮ้ยมันจำขาไปได้ว่าได้ อ้าวได้แล้วเหรอ ยังเอียงไปไม่เหมือนติด เกียร์อะไรอยู่เนี่ย
เกียร์หนึ่ง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคิดก่อนดีกว่า
บิน ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมากเกินไป กล้าก็ตายทั่วถิ่น เท่านี้ยัง
จริง
ไม่พอ ยังโดนโกงต่อ ไม่มีที่ทำกิน
ไปเดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างกันต่อเนาะ ไป bye bye บนเขา
มุมแม่งยังโหดอ่ะ
น้องเป็นสาวเหนือสูงเรือลิบเลี้ยวลมเหนือพัดเร็วลอยเลี้ยวบนดอยพี่เป็นหนุ่มน้อยยังเคยเฝ้าคอย